จำพี่น้อง เมื่อกี้โมทรงอิหยังมาบ่ ข้าวนำกันจะตำแตงแซ่บๆ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินไปน้ำลายแตกไปพี่น้อง อืม อืม สวัสดีผู้คนเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้ะพี่น้อง อืม ครับ ดอกมะโคลี สิแข็งกว่าดอกกะหล่ำแล้วว่าความกรอบ อันนี้สิกรอบกว่าอันนี้ อืม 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 ถ้าก็แซ่บคือกันพี่น้อง ตำแตงกับไข่เจียวพี่น้อง แซ่บนำกันจ้ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง สมคิดอยากอยู่ ตอนตำก็ตำไปน้ำลายไหลไปพี่น้องเอ้ย ถ้าเราคิดอยากเนาะ มันก็สิแซ่บ อืม ข้าวเจ้าเลยจ้ะมื้อนี้ ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวพี่น้อง มันโดนกินข้าวสวยเที่ยวหนึ่งข้าวเจ้าหมายถึงข้าวเจ้าเนาะจ้ะ ส่วนมากเป็นคนมากินข้าวเหนียว ลูกอีสานของแท้จ้ะพี่น้อง แต่วันธรรมดาอาจสิบ่ใครได้ลงคลิปเด้อจ้ะ อัน จั่งใดก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อจ้ะ ถ้าบ่เห็นยายโดนัทลงคลิปต่อเนื่องทุกมื้อ มาวันธรรมวันธรรมดานี่ทำงานหลายเนาะจ้ะทำงานแต่เช้าจนบ่ายจั่งซี้ แต่ดึกแต่เช้าจนบ่ายแบบ สั่วสิเลิกงานมาก็เมื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง บางเทื่อก็อาจสิลงคลิปสั้นๆพอได้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้ะเนาะ อืม เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานเฮ็ดผิดพี่น้อง กลายเป็นลงคลิปยาว อืม จั่งใดไปตรวจเบิ่งทีหลังอ้าว คลิปสั้น เมื่อวานตำขนมจีนแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ตำแตงก็แซ่บคือเก่า อืม อืม ตำแตงกับข้าวเจ้าอะ ที่จริงแล้วเรื่องตำๆนี่มันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าก็แซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง เข้ากันคือเก่า แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้อ <coughs> ขอโทษขออภัยในการเกิดการเด้อ พี่น้องป้องไป เผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดแต่ก็แซ่บ แตงบ่ค่อยกรอบปานใดพี่น้อง บางเทื่อได้บักแตงมากรอบกรอบ บางเทื่อก็บ่ค่อยกรอบ มันแล้วแต่ เป็นช่วงนะจ๊ะ อืม อืม เผ็ดแห้งพี่น้อง ขอโทษขออภัยกึดกัดกึดกัด อืม แสงไหม เอ้า ขาวไปหมดเลยบัดเนี่ย จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ กล้องข่อยสิไปแล้วพี่น้อง มาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วกล้อง จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัทเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละคลิปสองคลิปในเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทสู้ต่อไปเนาะจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า